อยากล้างเครดิตบูโรทำยังไงนะ ล้างยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องทำความเข้าใจเรื่องเครดิตบูโรใหม่นะ เครดิตบูโรมันคือการรายงานสถานะประวัติการจ่ายหนี้คืน นั่นแปลว่าเนี่ยอย่างที่วินขึ้นตัวอย่างให้ นั่นแปลว่าถ้าคุณมียอดค้างชำระ มันจะขึ้นแบบนี้ค้าง 1 วันถึง 30 30 ถึง 60 มันจะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะชำระ ทีนี้ถ้าคุณชำระแล้วคือจ่ายหนี้เป็นปกติ มันก็จะยังอยู่แบบนี้ มันจะไล่เป็นขนมชั้นแบบนี้ไป 36 เดือน ถ้าคำว่าล้างเครดิตบูโรของคุณหมายความว่าไม่อยากให้เขาเห็น ไม่อยากให้แบงค์เห็นว่า คุณมีประวัติการจ่ายล่าช้า นั่นต้องรอ 36 เดือน มันจะไล่ลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการล้างเครดิตบูโรอ่ะเราจะชอบเข้าใจว่า จ่ายเงินแล้วประวัติมันต้องไม่มีดิทำไมแบงค์ชอบพูดว่าเราติดเครดิตบูโร คือต่อให้เราจ่ายชำระแบงก์ก็ยังจะเห็นอยู่ว่าที่ผ่านมาคุณเคยผิดนัดชำระ รอ 36 เดือน ประวัติมันก็จะไล่ลง แต่ถ้าคุณไม่จ่ายเขานะ ประวัติมันไม่มีทางหายนะทุกคน อย่างตัวอย่างอันเนี้ยค้างกี่ปีกี่ปีก็ยังค้างอยู่ เนี่ยเรียกว่าติดเครดิตบูโรแล้วบางทีอาจจะติดแบล็คลิสต์ของแบงค์ด้วย